ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ระวังตัวด้วยเจียงวู่เฉิง เซี่ยหมางได้มีวิถีแห่งเต๋าในระดับก่อเต๋าและกลายเป็นปรมาจารย์เต๋าระดับแรกขั้นสูง เสียงของกู่คิงดังขึ้นในความคิดของเจียงวู่เฉิงเตือนเขา บางทีข้าไม่ควรจะดูถูกเขาก่อนหน้าแต่ก็ดีสิ่งนี้จะทำให้ทุกอย่างน่าสนใจยิ่งขึ้น เจียงวู่เฉิงกล่าวพร้อมกับลีริมฝีปากของเขาขณะที่รู้สึกได้ถึงพลังทางสายเลือดของเขา ซูม พลังสายเลือดของระเบิดออกมาและร่างกายของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีทองทันที ดาวรูปสี่เหลี่ยมสองดวงปรากฏขึ้นบนหน้าอกของเขา เทพโบราณเกราะทองคำสองดาวอย่างไรก็ตามมันไม่เหมือนก่อนหน้านี้ ร่างกายของเขาไม่ได้เติบโตมากขึ้น เขาสูงประมาณ2 เมตรหลังจากทำการเปลี่ยนร่าง เป็นเพราะเจียงวู่เฉิงสามารถควบคุมขนาดของร่างกายได้หลังจากกลายเป็นเทพโบราณ2 ดาวข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะมีพลังมากแค่ไหนในฐานะปรมาจารย์เต๋า เจียงวู่เฉิงกล่าว เจียงวู่เฉิงเทพโบราณเกราะทองมองไปที่เซี่ยหมางด้วยสายตาสีทองเข้มคู่หนึ่ง ความปรารถนาที่จะต่อสู้พวยพุ่งออกจากร่างกายของเขาเจ้าจะรู้ในเร็วๆนี้ เซี่ยหมางตอบ ตามมาจากคำพูดเหล่านี้ เซี่ยหมางพุ่งขึ้นไปบนอากาศจากนั้นเขาก็นำฝ่ามือของเขาที่สวมถุงมือสีเลือดกดลงไปยังจุดที่เจียงวู่เฉิงยืนอยู่ ฝ่ามือนี้กลายเป็นภูเขาโลหิตมันพลังพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมหลายสิบเท่า เจียงวู่เฉิงไม่ได้อยู่ที่เดิมอีกต่อไปในเวลาที่ภูเขาโลหิตร่วงลงมา ซูม ภูเขาโลหิตกระแทกลงบนพื้นทำให้ลานโล่งทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากนั้นใจกลางของลานโล่งก็กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่รูปฝ่ามือ หลุมนี้กว้างหลายไมล์และลึกกว่า10 ฟุต ก้อนกรวดนับไม่ถ้วนปลิวว่อนใบหญ้าทุกใบในพื้นที่เหี่ยวเฉาเจียงวู่เฉิงปรากฏตัวข้างๆเซี่ยหมางด้วยท่าทางที่แปลกประหลาดและไม่อาจคาดเดา ดาบสีแดงปรากฏขึ้นในมือของเขาในเวลาเดียวกันพร้อมกับเจตนาฆ่าฟันที่น่าสยดสยอง มันคือดาบภูเขาโลหิตดาบของเขากลายเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากขึ้นหลังจากเขาก้าวเข้าสู่ขอบเขตอนันต์ เจียงวู่เฉิงกวาดดาบเข้าเซี่ยหมางด้วยท่าทางที่เรียบง่ายและสายฟ้าสีแดงก็พุ่งออกมาจากปลายดาบพร้อมกับกลิ่นไอของพลังทำลายล้างที่ทรงพลัง สายฟ้าสีแดงไม่ใช่อย่างอื่นนอกจากสายฟ้าหยินศักดิ์สิทธิ์ที่เขาได้รับการบ่มเพาะบนเกาะดวงดาว แสงดาบพุ่งทะลุความว่างเปล่า มันทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าเซี่ยหมางเย้ยหยันและยกตัวเองสูงขึ้นไปบนอากาศด้วยการเคลื่อนไหวเล็กน้อยแสดงดาวกวาดผ่านเท้าของเขาแสงดาบจบลงด้วยการกวาดผ่านรอบนอกของลานโล่งหลังจากพลาดเป้าจากเป้าหมายผู้ชมจำนวนนับไม่ถ้วนที่ยืนอยู่ตรงขอบของลานโล่งต่างตื่นตระหนกเมื่อเห็นแสงดาบพุ่งเข้าใส่พวกเขาแม่ทัพของหน่วยราชองครักษ์ที่ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในงานชุมนุมได้เข้ามาแทรกแซงในตอนนั้นแม่ทัพปรมาจารย์เต๋าที่แท้จริงรีบพุ่งไปที่ขอบของลานประลองอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าในขณะที่เขายกมือขวาขึ้นและกำหมัดเงาของลิงปีศาจขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขา เขาเหวี่ยงหมัดทำให้เกิดการระเบิดขึ้นกลางอากาศแสงดาบปะทะเข้ากับหมัดมันส่งคลื่นและกระแสพลังที่น่าหวาดหวั่นพุ่งไปทุกทิศทางอะไรกันแม่ทัพของหน่วยราชองครักษ์รู้สึกประหลาดใจเขาตกตะลึงที่หมัดของเขาทำได้เพียงแค่ต้านทานเท่านั้นมันไม่ได้บเด็กขยี้พลังทั้งหมดของแสงดาบกระแสพลังที่น่าหวาดหวั่นก่อให้เกิดพายุขนาดใหญ่ที่พัดเข้ามาเหนือผู้ชมที่อยู่ด้านหลังมีคนมากกว่า 100,000 คนที่ยืนอยู่ใกล้สนามรบและพวกเขาทั้งหมดได้รับบาดเจ็บจากพายุที่แฝงไปด้วยแก่นแท้แห่งดาบจำนวนเล็กน้อยใช้เวลาชั่วครู่เพื่อให้พายุสงบลงเกิดเหตุตะลึงงันกับฝูงชนการโจมด้วยตีด้วยฝ่ามือที่น่าหวาดหวั่นได้ทำลายทุกสิ่งภายในระยะไม่กี่ไมล์แสงดาบได้ก่อตัวเป็นพายุและทำให้ผู้คนล้มลงมากกว่า 100,000 คนและนั้นคือหลังจากที่แม่ทัพแห่งหน่วยราชองครักษ์สกัดกั้นการโจมตีของเจียงวู่เฉิงมันเป็นความแข็งแกร่งแบบใดกันมันเป็นการต่อสู้ระหว่างปรมาจารย์เต๋าความโกลาหลระเบิดขึ้นอย่างกระทันหันผู้เชี่ยวชาญในฝูงชนไม่ได้คาดหวังว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะนำไปสู่สถานการณ์ในตอนนี้การประลองระหว่างผู้คนทั้งสองในขอบเขตอนันต์ตอนนี้กลายเป็นการต่อสู้ระหว่างปรมาจารย์เต๋าจักรพรรดินีเล้งผู้ซึ่งนั่งอยู่ใจกลางเวทีด้านบนนางโยนไข่มุกเรืองแสงสีม่วงขึ้นไปบนอากาศไข่มุกแตกออกมาและต่อมาก็เกิดม่านพลังขนาดมหึมาห่อหุ้มพื้นที่ขนาดใหญ่ของลานโล่งมีเพียงเจียงวู่เฉิงและเซี่ยหมางเท่านั้นที่ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยม่านพลังตอนนี้พวกเจ้าสามารถต่อสู้ได้ตามที่ต้องการจักรพรรดินีเล้งกล่าวเจียงวู่เฉิงถอนหายใจอย่างโล่งอกเขาไม่ต้องการจะทำร้ายผู้ชมด้วยม่านพลังของจักรพรรดินีเล้งเขาสามารถใช้ทักษะของเขาได้โดยไม่ต้องกังวลกับผู้ชมเจียงวู่เฉิงเซี่ยหมางร้องออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาเจียงวู่เฉิงมองไปที่เขาและสายตาของพวกเขาก็ประสานกันในวินาทีต่อมาคนทั้งคู่ก็หายไป ไม่มีใครในหมู่ผมชมเห็นว่าเจียงวู่เฉิงหรือเซี่ยหมางหายไปไหนหลังจากเสียงการปะทะดังขึ้นพวกเขาก็เห็นรอยดาบขนาดใหญ่ที่ใจกลางพื้นของลานประลองมันกว้างเกือบ10 เมตรก่อนที่ผู้ชมจะตอบสนองการปะทะอีกครั้งก็เกิดขึ้นบนอากาศและก่อตัวเป็นหลุมดำขนาดใหญ่พลังที่หลงเหลือถูกกวาดไปรอบๆเหมือนพายุทอร์นาโดทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป เจียงวู่เฉิงและเซี่ยหมางเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนผู้ชมในลานโล่งมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาได้ยินเพียงเสียงระเบิดที่รุนแรงในอากาศและเห็นรอยแตกบนพื้นมีเพียงผู้เชี่ยวชาญในหมู่ฝูงชนเท่านั้นที่มองเห็นการต่อสู้ได้อย่างชัดเจนและสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้พวกเขาประหลาดใจพวกเขาเห็นเซี่ยหมางส่งฝ่ามือพุ่งไปในอากาศทำให้ก่อเกิดพลังที่น่าหวาดกลัวบางครั้งมันคล้ายกับการปะทุของภูเขาไฟหรือการแยกออกของทะเลที่งดงามหรือแม้กระทั่งการตกกระทบของอุกกาบาตที่จะทำลายล้างโลกเซี่ยหมางปลดปล่อยวิถีเต๋าระดับก่อเต๋าของเขาอย่างเต็มกำลัง นี่คือความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่แท้จริงของปรมาจารย์ระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของเซี่ยหมางดูเหมือนจะไม่มีผลต่อเจียงวู่เฉิง ในความเป็นจริงเซี่ยหมางนั้นไม่ได้เปรียบแม้แต่น้อยผู้เชี่ยวชาญชั้นนำสามารถเห็นได้ว่าเจียงวู่เฉิงเองก็ใช้วิถีดาบของเขาอย่างเต็มที่เช่นกัน แต่ละกระบวนท่าของเขารวดเร็วอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนยิ่งไปกว่านั้นดาบของเขายังแฝงไปด้วยกลิ่นไอทำลายล้างของสายฟ้าโลหิตซึ่งมันช่วยเพิ่มพลังและความเร็วต่อดาบของเขา เจียงวู่เฉิงมีวิถีดาบที่น่าทึ่งเช่นนี้นอกจากนี้ตอนนี้เขายังเป็นเทพโบราณเกราะทองรวมกับทักษะลับทะเลดาวและสายฟ้าหยินศักดิ์สิทธิ์ระดับสอง สิ่งนี้ทำให้เขาได้เปรียบเซี่ยหมาง มีเสียงดังขึ้นอีกครั้งจากนั้นรอยแยกก็ปรากฏขึ้นเหนือสนามรบมันคือหลุมดำที่เกิดจากการปะทะกันของพลัง เจียงวู่เฉิงและเซี่ยหมางแยกกันอีกครั้ง เซี่ยหมางคำรามในขณะที่เขาจ้องไปยังเจียงวู่เฉิง จากนั้นร่างของเขาก็ถูกห่อหุ้มด้วยหมอกโลหิตหมอกโลหิตรวมตัวและควบแน่นอยู่ข้างหลังเขา ในไม่ช้ามันก็กลายเป็นสัตว์ขนาดยักษ์5ตัว สัตว์ทั้ง5นี้แปลกประหลาดและดุร้าย มันไม่เพียงแค่มีร่างกายที่สูงใหญ่เท่านั้นแต่แขนขาของพวกเขามันหนาและแข็งแกร่งเช่นกัน ดวงตาของเซี่ยหมางเปลี่ยนเป็นสีแดง มันคือฝ่ามือห้ากร เขามีทักษะลับเช่นนี้ ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงประหลาดใจที่เห็นสัตว์ร้ายที่อยู่เบื้องหลังเซี่ยหมาง ฝ่ามือห้ากรถูกบัญญัติขึ้นโดยปรมาจารย์เต๋าที่ทรงพลังอย่างมากของโลกอนันต์เขาเกือบจะเทียบได้กับจักรพรรดินีเล้งและจักรพรรดิเซียเมื่อนานมาแล้วมันเป็นทักษะลับที่ติดอันดับ1ใน3ของทักษะฝ่ามือทั้งหมดไม่สามารถประเมินพลังของทักษะลับนี้ได้ เมื่อเจียงวู่เฉิงเห็นสัตว์ร้ายทั้งห้า เขารู้ว่าเซี่ยหมางกำลังจะใช้ทักษะเฉพาะตัวของเขา เขาจดจ่อพลังของเขาไปที่แหวนมิติของเขาและส่งลำแสงพุ่งออกมาจากมันลำแสงนั้นคือเงาดาบหลอมรวม เจียงวู่เฉิงสั่งให้เงาดาบจำนวนมากรวมเข้าด้วยกันด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ ในไม่ช้าพวกมันก็กลายเป็นดาบยาวสีม่วงที่มีความยาว 6 เมตร ดาบนี้ถูกหลอมรวมจากอาวุธวิเศษ 36 ชิ้นมันคือค่ายกลแรกของค่ายกลดาบเก้าสวรรค์ แม้ว่าเจียงวู่เฉิงจะเคยใช้ค่ายกลดาบแรกของค่ายกลดาบสวรรค์มาก่อนหน้านี้ แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไป ดาบที่เขาเคยใช้ก่อนหน้านี้คือดาบฟ้าโลหิตขณะที่ตอนนี้คือดาบยาว1 เมตร แต่ละเล่มมีมูลค่าถึง 1,000 ล้านอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้มีดาบยาวทั้งหมด 36 เล่มเพียง1เล่มก็มีพลังมากกว่าอาวุธจักรพรรดิทั่วไป ผู้ครอบครองมันไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเจียงวู่เฉิงที่อยู่ในขอบเขตอนันต์ไป ดาบกลายเป็นลำแสงสีม่วงที่แฝงไปด้วยสายฟ้าหยินศักดิ์สิทธิ์มันพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วจนมองไม่เห็นด้วยสายตาเซี่ยหมางแค่นเสียงอย่างเย็นชาสัตว์ร้ายที่อยู่ด้านหลังของเขากรีดร้องอย่างดุร้าย ฝ่ามือห้ากร ฝ่ามือปกคลุมเมฆา เจตนาฆ่าฟันฉายชัดอยู่ในดวงตาของเซี่ยหมาง เขากระแทกออกไปด้วยฝ่ามือข้างขวาฝ่ามือของเขาตัดผ่านอากาศโดยไม่ส่งเสียงใดๆในช่วงเวลาต่อมาภายฝ่ามือขนาดใหญ่ก็โผล่ขึ้นจากอากาศบางๆจากนั้นราวกับว่าฝ่ามือทำให้อากาศหลายชั้นแตกออกมันมีหลุมดำหนึ่งหลุมตามมาพวกมันทั้งหมดมุ่งตรงไปยังเจียงวู่เฉิง ทันใดนั้นลำแสงสีม่วงจำนวนมากก็ร่วงหล่นลงมาเหมือนอุกกาบาตและบเด็กขยี้ใจกลางฝ่ามือขนาดยักษ์เสียงกระแทกดังก้องในอากาศและพลังจำนวนมากก็เริ่มกระจายไปรอบๆที่ใจกลางของฝ่ามือขนาดยักษ์แตกออก ทำให้มันพลังทลายลงลำแสงสีม่วงยังสะท้อนแสงจากการปะทะและพุ่งออกไปทางด้านหลัง นี่คือทั้งหมดที่เจ้ามีงั้นหรือเซี่ยหมาง เจียงวู่เฉิงถามอย่างเย็นชาเซี่ยหมางเงยหน้าขึ้นมองเขา หากนี้คือความแข็งแกร่งทั้งหมดของเจ้า ข้าเองก็คงต้องพูดคำเดิม คำพูดของเจียงวู่เฉิงดังก้องไปทั่วลานประลอง เจ้ายังเป็นดั่งตัวตลกสำหรับข้าในตอนที่อยู่ในขอบเขตอนันต์แม้ตอนนี้จะเป็นปรมาจารย์เต๋าเจ้าก็ยังเป็นตัวตลกค่ายกลดาบที่สองหลอมรวม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ